ปลากระบอกไปร้อยเอ็ดนะคะปลากระบอกไปประจวบแล้วก็ปลากระบอกไปปัตตานีค่ะ พร้อมส่งนะคะเสร็จแล้ว3ออเดอร์นะคะที่เป็นปลากระบอก ถ้าใครเข้ามาทีหลังนะคะแล้วก็อยากจะลองทดลองสั่งนะคะใครสั่งนะคะตอนนี้ มีจะแถมให้ทุกออเดอร์เลยนะคะเป็น ข้าวเกรียบนะคะแถมให้เหมือนกันค่ะจะได้ไม่น้อยใจนะ เป็นข้าวเกรียบตัวนี้นะ ข้าวเกรียบปลาเส้นรส original นะคะใครสั่งปลากระบอก แถมให้ต่อ1ออเดอร์นะคะไม่ว่าจะสั่ง1 2 3ก็แถมให้แค่อันเดียว เอาไปชิมก่อน หนึ่งออเดอร์แถมหนึ่งนะคะถ้าใครสนใจก็สั่งกันมานะ ผลิตสดใหม่แน่นอนชัวร์รับประกันได้ ไลฟ์สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ 15:42 ต้องรีบไปส่งค่ะ3กล่องดีใจมาก ขอให้3กล่องนี้งอกเงยกลายเป็น30กล่อง300กล่อง 3,000 กล่อง ในเร็ววันนะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะจะได้สนับสนุนน้องๆให้มีงานทำอย่างต่อเนื่องสนับสนุนที่นี้ด้วยจะได้ปลดหนี้อย่างไวๆ ตอนนี้ไม่มีเวลาท้อค่ะต้องไปต่อสู้ไปด้วยกันนะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์